สวัสดีจ้านักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้รู้ไหมว่าคาบอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เลย โอ๊ยเด็กพวกนี้นี่เรียนก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้งานก็ไม่ส่ง วันนี้เนี่ยเพจเนี่ยเขามีการรณรงค์เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า
ครูก็จะให้พวกเธอเนี่ยทำงานเล็กๆน้อยๆก่อนสอบปลายภาคโอเคไหมย่าชอบไหม
โอเคค่
ไม่ชอบ
ดีมากเออเลิศการที่ครูจะสั่งนะคะครูจะสั่งให้นักเรียนเนี่ยไปทำรายงานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาคนละหนึ่งเรื่อง
ะ
ขอให้พวกเธอน่ะลงพื้นที่จริง ถ่ายรูปจริง กลุ่มไหนทำดีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยกลุ่มไหนทำดีเนี่ยรอเกรดสี่จากครูเลย
อยากได้เกรดสี่อยากได้เกรดสี่
ดีมากเด็กชาย แต่ถ้าใครทำไม่ดี อย่าหลังว่าปลายภาคนี้เนี่ยพวกแกจะได้เกรดสี่ไปกินเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจจ้า
ดีมากค่ะนักเรียนที่น่ารัก โอเคงั้นไปค้นคว้าหาเศรษฐกิจพอเพียงกันได้เลย อยู่ภายในห้องนี้นะจ๊ะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ดีมาก
ยูฟ้า
ยูบ้ามานี่เร็วมาอยู่เร็วชิลลี่ชิล
นี่เร็วนี่เร็ว
ได้ได้
ลี่แต่เราได้ซี่เลยนะ แล้วเราจะทำรายงานบ้านกันเลยเนี่ย
อืมนั่นดิ
อ๋อ บ้านใบเตยไง
ถูกต้อง
ทำไมทำบ้านไม่เจออ่ะ
เอา
บ้านนอกไงอยู่ก็อยู่บ้านนอกฉันบ้าน
แล้ววันนี้ก็ไม่มาโรงเรียนอีกรู้ไหมทำไมมันบอกน้ำมันท่วมฝนตกพื้นเป็นโคลน
เออ ไปเก็บไข่ค่ะ
โอ้โห
โอ้
ไปเก็บไข่
ตลก โอ้โหเราไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าเราเป็นคฤหาสน์อ่ะ
เราโทรหาเลยไหม
อืมบ้านเราก็
โทรหาเลยไหม
ติดทะเลอ่ะ
ฉันโทรหา
ได้ได้ได้
ฮัลโหลใบเตยวันนี้ครูเขาสั่งงานเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะบ้านเธอพอมีนามีป่ามีเขาอะไรพวกนี้ไหม
มันต้องมากเลย
อ๋อโอเคงั้นพวกฉันจะตกลงไปทำรายงานบ้านเธอนะโอเคจ้าไว้เจอกันนะ
อืม
แล้วบ้านนอกขนาดนั้นใครอยากจะไป
จริงอยู่ในคฤหาสน์นะครับ
ไม่อยากไปหรอกถ้าคุณไม่สั่งงานนี่ไม่ไปนะ
คิดดูสภาพเราไปเหยียบพื้นบ้าน
โอ้ยมึงมันนอกมากเลยแถวเนี้ยกูไม่ค่อยชอบเลยจะอยู่ได้ไหมก็ไม่รู้
โอ้ยบ้านป่าเมืองเถื่อนมากอีดอก
อ๋อมีแต่หญ้ามีแต่อะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบเลยอะ
อุ๊ย อยากกลับบ้านแล้วอะ
เออพวกแกอย่าเพิ่งบ่นดิบ้านฉันอะมันมีอะไรให้พวกแกทำสนุกสนุกตั้งเยอะ
โอ้ยเร็วๆเฮ้ยอย่ามัวแต่พูด
เออเออเออรีบไปเหอะรีบไปได้ละร้อน
เออ รู้ละรอก่อน
กว่าจะถึงได้นะ
ที่มันนอกเราขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คนพ่อกับแม่เรานั่งอยู่นี่
ใช่
แม่
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คือวันเนี้ยมันมีรายงานครูเขาสั่งให้มาทำรายงาน แล้วเพื่อนเขาก็อยากมาบ้าน ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยมา
เอาเพื่อนเข้ามาก่อนสิสงสัยร้อนเลยไปหาอาหารทานเพื่อนกินนะ
โอเค
เดี๋ยวแม่จะเข้าไปดูบ้านก่อน
โอเค
มีแอร์ให้เลยร้อนร้อน
โอ๊ยบ้านฉันเนี่ยนะจะมีแอร์ให้พวกเธอนั่ง
โอ้โหมึงเราจะอยู่กันได้จริงเหรอวะ
บ้านหลังนี้จริงเหรอ
อืม
อยู่ได้เหรอกูไม่อยากอยู่
มึงไม่เข้าไปอ่ะพูดอะไรกัน
อ๋อ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
แกนั่งลงถึงบ้านแล้วเนี่ย ร้อนไหมเดี๋ยวฉันให้หน่อยพัดลมเปิดให้
เปิดให้บ้าง
พัดลมน่าจะ
โอ้ยบ้านแกมีไฟฟ้าไหมเนี่ย โอ้โห
แกฉันวันนี้พัดลมน่าจะพังไฟน่าจะมาไม่ถึง
โอ้ยมันนอกคอกนามาฉันอยู่ไม่ได้หรอกไม่มีพัดลมมันร้อน
จริงนี่ก็อยู่กับจีจี้ไม่ได้หรอกนะ
แล้วพวกแกหิวกันหรือยัง
ฉันหิวละมีอะไรกินละ
ขอเข้าไปดูก่อนละกัน เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะ
โอ้ยมันจะมีอะไรให้กินจริงปะเนี่ย อย่างมากก็แค่ไข่วะ ไข่เจียว
มันนอก
จริงๆกูว่างั้นแหละกูไม่ชอบเลยเนี่ยน้อง
โอ้ยมันนอกมากอีดอก
โอ้ยมีอะไรให้พวกมันกินบ้างเนี่ย ปลากระป๋อง ถ้าให้มันกิน มันคงไม่กินกันหรอก ไข่ไม่มีหรอแม่ แม่
ว่า
ไข่เราหมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้วไปเก็บเอาที่เรานู่นไป
โอ้ยแล้วจะให้ไปเก็บกับใคร
โอ้ยไปกับเพื่อนอะพาไปไป
ก็ได้ เพื่อนๆไปเก็บไข่กัน
เอาไป
ขอบคุณนะ
จีจี้ เฮ้ยเหม็น
นี่แหละ ฉันจะทำสูตรเด็ดให้พวกเธอกิน ติดแกมกันนักใช่ไหมแต่ให้ลืมเลยว่าจะติดแกมยังไงเนี่ย เสร็จและกับข้าวสูตรเด็ดของเรา พวกแกกินนะ ต้องลืมสิ่งที่พวกแกเคยอยู่มันเลยแหละ <laughs> ทุกคนกับข้าวมาแล้ว
โอ้โห
นี่ กับข้าวฉันทำเองเลยนะ
เก่งมากเลยลูกเอ้ย
นี่ เนี่ยแหละกับข้าวบ้านๆที่พวกฉันกินกันบ่อยๆ ลองชิมดูสิ อาจจะลืมบ้านกรุงไปเลยก็ได้นะ
จริงลูกเด็กๆกินเลยเร็วเอาเลยเอาเลยเร็วเร็ว
งึงงักงักมันเป็นงึงงักงัก งึงงักงักมันเป็นงึงงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเดจักกักมันเป็นบอกคึกบอกคักตึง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 ต้อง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
โอ้โห นี่ขนาดปอกเหม็นนะ ยังไม่เหลือแม้แต่ก้างเลยมั้ง
ก็ทำไงได้ก็กับข้าวมันอร่อยนี่ก็ตอนแรกเห็นมันน่ากินก็ไม่คิดว่ารสชาติจะดีขนาดเนี้ย
เนาะเนาะ
มือตัวดี
แหม อร่อยขนาดนี้กินนี่ไง
มึงอ่ะหัดใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆมั่งไม่ใช่จะติดแกมติดอะไรนักหนา
ก็แม่พวกฉันสอนให้ฉันใช้ชีวิตแบบติดแกมไงพวกฉันก็เลยไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ย
แหมเราก็ไปแซวเพื่อนไปเก็บจานรดน้ำต้นไม้ไป ไปแล้ว
อีกแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวหนูไปเองก็ได้
มาเดี๋ยวเราช่วยเก็บ
ขอบคุณนะเด็กๆ มาอะไรกันเนี่ยลูกทำไมดูเหนื่อยๆกันจังเลยเนี่ยหืม
ก็เหนื่อยสิแม่ก็วันเนี้ยพวกหนูอะออกไปเก็บไข่กันมาแล้ว แดดออกเยอะขนาดเนี้ยร้อนก็ร้อน วันเนี้ยพวกหนูอยู่บ้านแม่มาทั้งวันหนูยังไม่รู้เลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อกับแม่ทำคืออะไร
ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ได้สิเดี๋ยวพ่อกับแม่จะบอกให้ฟังนะ
สิ่งที่พ่อกับแม่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ นั่นก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 หรือทางสายกลาง จะมีทั้งหมด 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ เราจะมาเริ่มกันที่ 3 ห่วง คือความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี พอประมาณในการใช้ชีวิต มีเหตุผลในการใช้เงิน และมีภูมิคุ้มกันเวลาเจอสถานการณ์ลำบาก ต่อไปคือ 2 เงื่อนไข นั่นก็คือความรู้และคุณธรรม ความรู้ต้องมาพร้อมกับความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวังในการใช้ชีวิต คุณธรรมคือความซื่อสัตย์สุจริต อดทน มีสติ และคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และอย่างสุดท้ายคือ 4 มิติ เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สังคม และวัฒนธรรม และทั้งหมดที่พูดมานี้คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อกับแม่ใช้กันอยู่ แต่ลูกๆรู้ไหมว่าพ่อกับแม่ยังใช้อีกหลักการหนึ่งในการใช้ชีวิต นั่นก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรทฤษฎีใหม่คือการแบ่งพื้นที่ที่มีอยู่ให้ออกเป็น 4 ส่วน ได้แก่ 30 30 30 และ 10 30 แรกคือการขุดแหล่งน้ำไว้เลี้ยงปลาหรือเลี้ยงสัตว์ 30 ที่ 2 คือการปลูกพืชผักภายในบ้านหรือในไร่สวน 30 ที่ 3 คือนาข้าว และ 10% สุดท้ายคือที่อยู่อาศัยและที่เลี้ยงสัตว์
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ขอบคุณพ่อแม่นะครับที่ให้ความรู้พวกเราเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง พวกเราได้ความรู้มากเลยครับวันนี้
โอเคทุกคน ตอนนี้มันก็เย็นมากและเชื่อว่าเราแยกย้ายกันกลับบ้านเถอะ จะได้พักผ่อน
ไปเด็กๆกลับบ้านดีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
มาใหม่นะคะ
พวกเราไปแล้วนะคะ
กลับบ้านดีนะลูกๆวันหลังมาอีกนะ กลับดีๆนะ ไปเจอส่งเพื่อนดีๆนะ
แล้วเราจะไปทำบ้าน
ไอ้พวกเหี้ย
ฮะ
กู